ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวร่วมพูดคุยกับท่านพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกผู้บังคับการตำรวจจราจรนะคะซึ่งแน่นอนเนี่ยนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านเองก็ได้อธิบายละให้พวกเราได้เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีจราจรโครงการพระราชดำริซึ่งได้ปฏิบัติงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบนท้องถนนมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
และแน่นอนค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะเป็นกิจกรรมคืนความสุขให้กับคนไทย
ครับ
ใช่ไหมคะอยากจะให้ท่านเล่าถึงที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมแล้วก็การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ตรงนี้กิจกรรมตรงนี้มาเริ่มมาจากในส่วนของเจ้าที่ฝ่ายทหาร
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจตลอดจนในส่วนของกรุงเทพมหานครเองร่วมกันเพื่อที่จะจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนคนไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ หลายท่านก็อาจจะ เจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมามากมาย
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มา แล้วก็กำหนดให้จัด งานในที่สวนลุมพินี ในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนตั้งแต่เวลา
ค่ะ
15 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา
อ๋อ
งานก็จะมีหลากหลายหลายหน่วยงานก็มาแต่ว่าที่สำคัญก็คือเป็นเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นแม่งานใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ท่านพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดารักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ควบคุมกำกับดูแลแล้วก็จัดกิจกรรมของตำรวจใน
อืม
นครบาล
ค่ะ
เข้าไปจัดนิทรรศการจัดกิจกรรมเพื่อให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยได้มีความสุข ในการที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
ค่ะ
กองบังคับการตำรวจจราจรก็เป็นหน่วยงานหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่ได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรม ซึ่งเราก็ จัดกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร
อืมค่ะ
แต่ที่สำคัญคือไม่ได้เลยโครงการนี้จะต้องเป็นพระเอกก็คือตำรวจโครงการพระราชดำริ
ที่เราจะเอาไปจัดแสดงเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ครับเราต้องไปจัดแสดงไปสาธิตให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่เราปฏิบัติหน้าที่อยู่บนท้องถนนในการที่เราช่วยเหลือผู้หญิงใกล้คลอด
ค่ะ
ทำคลอดบนท้องถนนนั้นเราสาธิตมีการทำ
อื
วิธีสาธิตว่าเราทำคลอดเนี่ยอย่างไรใช่ครับ
ม การจำลองเหตุการณ์ด้วยนะคะ
มีรูปเด็กมีจำลองไว้ให้ประชาชนได้เห็นเลยว่า
เราจะเจอมือทำคลอดมือทองด้วยไหมคะ
เราจะเจอมือคนจริงตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับในดาบตำรวจมานะในดาบตำรวจฤทธิรงค์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเป็นสองคนที่ทำคลอดมากตัวจริงเสียงจริงเขาก็จะอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็จะทำการสาธิต
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมี สาธิตของการ เครื่องไม้เครื่องมือในการซ่อมเครื่องยนต์อะไรต่างๆตรงนี้ก็มีและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นภารกิจที่พิเศษที่เราค่อนข้างภาคภูมิใจ
อื ม ค่ะ
ในส่วนของจราจรโครงการพระราชดำริก็คือ การที่ได้ไป เตรียมยืนรับเสด็จพระองค์ท่านกรณีที่ท่าน ที่สวนจิตรลดาหรือมีงานพระราชพิธีต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้รถนำขบวนของโครงการพระราชดำริก็จะไปพร้อมแต่งชุดไปพร้อมนะครับก็จะเห็นแบบการที่แบบตั้งแถวเทิดพระเกียรติ
อ๋อ ค่ะ
ท่านกรณีที่ท่านเสด็จอันนี้ก็เป็นส่วนของจราจรโครงการพระราชดำริ
ค่ะ
ในส่วนถัดมานั้น ก็จะมีในส่วนของการที่เรากำลังดำเนินการอยู่ก็คือนโยบาย5จริงที่เราดำเนินการก็จะให้เห็นว่าสาธิตวิธีการยกรถการล็อกล้อ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็จะได้พบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือท่านจะได้เห็นว่า เครื่องตรวจวัดความเร็วเครื่อง ตรวจวัด ควันดำแล้วก็
อืม
หรือไม่ก็กรณีของ เครื่องตรวจวัดกรณีที่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงหรือ Red Light Camera ตรงนี้ก็จะมีการไป
ค่ะ เอาไปจัดแสดงอ๋อค่ะ
สาธิตให้เห็นครับไปจัดแสดงให้ประชาชนพี่น้องประชาชนได้เห็น
ค่ะ
หลายท่านไปได้รับทราบว่าอ๋อตำรวจมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนี้จะได้ไม่กล้ากระทำความผิด
เทคโนโลยีทันสมัยนะ
จะได้ปฏิบัติตามกฎจราจรตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรของเราไม่ว่าจะเป็นบริษัทโตโยต้าบริษัทฮอนด้า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็จัด simulator มาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ฝึกหัดขับขี่รถ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็มีถึง4เครื่องเพื่อที่จะฝึกหัดขับขี่รถ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีการสาธิต การขับขี่ที่แบบจำเป็นที่ต้องหลบหลีกเส้น ที่ทางที่เป็นอันตรายต่างๆ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีฝึกหัดขับขี่ให้
ทักษะการขับรถในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะคะอ๋อ
ใช่ทักษะการขับรถใช่ครับรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการสาธิตโดยบริษัท Diageo Hennessy ก็จะนำมาสาธิตว่าคนที่เมาเนี่ย เมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงสามารถที่จะขับรถได้ไหมก็จะมีอุปกรณ์แว่นตาว่าใส่แล้วเนี่ยจะเหมือนกับคนที่เมาเลยแล้วก็จะเดินว่ามันจะตรงเส้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นการสาธิตให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจจราจรนั้นเนี่ย เรามีความห่วงใยแล้วก็มีการปฏิบัติงานอย่างไรนอกจากนั้นประชาชนก็จะได้มีส่วนร่วมในการมาร่วมกิจกรรมด้วยตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ตำรวจจราจรอยากจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในงานการจัดงานครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะฟังจากท่านจิรสารเนี่ยได้บอกให้เราฟังเลยโอ้โหกิจกรรมไฮไลท์ที่น่าสนใจ
ครับ
ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจจราจรที่ไปร่วมจัดงานคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยในวันที่ 15 มิถุนายนนี้เนี่ย
ครับ
มีเยอะมากๆนะคะหลากหลายกิจกรรมซึ่งมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนจริงๆ
ครับ ครับ
คือไปได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งความสนุกและที่สำคัญก็คือสาระความรู้
ครับใช่ครับ
อันนี้คือขาดไม่ได้นะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้ท่านได้ฝากนะคะถึงวินัยค่ะการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ใช่ครับ ครับผมคงต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในทุกเรื่องที่เจ้าที่ตำรวจเราดำเนินการมาในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ได้ประโยชน์เลยถ้าพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถถนนเนี่ยไม่เกิดวินัยในการจราจร
อืม
นั่นก็หมายถึงว่า เมื่อผู้ใช้รถถนนไม่มีวินัยจราจร เจ้าที่ตำรวจก็จะต้องมาทำการกวดขันจับกุมอยู่ตลอด
ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาด้านจราจร จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุการจราจร
อืม ค่ะ
แต่เมื่อใดก็ตามที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมีวินัยจราจร เมื่อนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีเจ้าที่ตำรวจ เมื่อนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็น red light camera ตรวจกล้องตรวจจับความเร็ว
จับความเร็วหรือกล้องอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับไม่จำเป็นเลยใช่ครับ ตรงนั้นเนี่ยก็เพราะนั้นพี่น้องประชาชนช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ค่ะ
แค่ปฏิบัติตามกฎจราจร มีมารยาทมีน้ำใจในการขับขี่ ผมว่าตรงนี้ครับช่วยให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้นได้เยอะ ช่วยแก้ปัญหาการจราจร
คือ
ช่วยแก้ปัญหาอุบัติเหตุจราจรได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะมันก็เป็นเรื่องง่ายๆที่เราสามารถทำได้แต่โดยมากบางทีคนใจร้อนก็อาจจะไม่ค่อยทำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็สามารถจะไปรับเอาสาระความรู้ในงานนี้ได้
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
งานเราจะจัดขึ้นวันที่ 15 มิถุนายนนี้ที่ไหนนะคะท่านย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ที่สวนลุมพินีครับ
ค่ะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ที่สวนลุมพินี ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาครับ
ค่ะ
ครับ
15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาสวนลุมพินีไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของบูธของกองบังคับการตำรวจจราจรเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีบูธของหน่วยงานราชการอื่นๆที่ไปจัดแสดงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ด้วยเพื่อที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะทีนี้อยากจะให้ท่านได้เชิญชวนค่ะแล้วก็ได้บอกถึงสายด่วนมีปัญหาการจราจรติดต่อได้ที่ไหนยังไงแล้วก็เว็บไซต์ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ หน่วยงานอื่นใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ช่วงนี้อาจจะมีพี่น้องประชาชนหลายท่านเนี่ยที่ สงสัยแล้วก็สอบถามในเรื่องของโครงการ 5 จริง หรือแม้กระทั่งการแนะนำหรือแจ้งเบาะแสที่ว่ามีจอดตรงนู้นตรงนี้ก็ยังมีจอดอยู่
ค่ะ อืม
อยากให้เจ้าที่ตำรวจไปยก สามารถที่จะโทรไปได้ที่เบอร์ 1197
ค่ะ
1197เนี่ยนอกจากนั้นก็สามารถที่จะสอบถามสภาพการจราจรได้ สามารถที่จะสอบถามว่าถ้าจะไปจุดนี้เนี่ยควรจะวางแผนในการเดินทางอย่างไร
ค่ะ
1197 จะให้บริการท่าน
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านไม่สะดวกก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.trafficpolice.go.th
อืมค่ะ
นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูสภาพการจราจรหรือเส้นทางหรือแม้กิจกรรมการดำเนินการของตำรวจจราจรได้ตลอดครับ
ค่ะซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเชี่ยวชาญจะให้คำแนะนำนะคะปิดท้ายสั้นๆท่านได้เชิญชวนสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
15 มิถุนายนนี้ค่ะให้ไปบูธของกองบังคับการตำรวจจราจรด้วยนะ
ครับ อ๋อ ครับ ก็คงเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าท่านอาจจะพบเจ้าที่ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่ตามท้องถนนอยู่ตลอด ตรงนี้เนี่ยท่านอาจจะ พบเห็นว่าเจ้าที่ตำรวจจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมาย แต่เพียงอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับเห็นว่า จริงๆแล้วอีกมุมหนึ่งของเจ้าที่ตำรวจจราจรเองเนี่ย เรารักเราห่วงใยและเราก็หวังดี ในความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชน และสิ่งที่เราจะจัดกิจกรรมวันที่ 15 เนี่ยเพื่อที่แสดงออกให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าในมุมเล็กๆมุมหนึ่งเนี่ยตำรวจจราจรเรารักท่านเราหวังดีต่อท่าน ท่านจะได้เห็นว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยคือสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นว่าตำรวจจราจรนั้น เป็นมิตรกับประชาชน แล้วก็หวังดีกับประชาชนอยู่ตลอดครับ
ค่ะนะคะต้องลองไปสัมผัสกันดูนะคะคุณผู้ชมว่ามุมเล็กๆ มุมหนึ่งของเจ้าที่จราจรนั้นจะมีความอบอุ่นและน่าจะประทับใจ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนบนท้องถนนได้อย่างไรกันบ้าง 15 มิถุนายนนี้ที่สวนลุมพินีตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ วันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอก ผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดี
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านจิรสารและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ในรายการถอดสลักข่าวนะคะ คืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ